เสิร์ฟความอร่อยแบบไฟลุกบุฟเฟ่นานาชาติกลางสีลมมาสามจ่ายแค่สองนี้มาแจกเครื่องดื่มพิเศษฟรีด้วยใจเย็นเดี๋ยวบอกท้ายคลิปพาไปดูก่อนว่าบุฟเฟ่นี้มันเด็ดยังไงปักกิ่งก็เลิศแล้วกรอบฉ่ำบุฟเฟ่นานาชาติแบบไม่จำกัดเวลาเมนูที่เด่นๆเลยก็จะมีซีฟู้ด
บุฟ มา คลิป อ่ะ เดี๋ยว เป็ด หนัง บุฟ เม
on ice นางรมสดมากกันมาทั้งหอยหมึกกุ้ง
หอย ยก
กุ้งคือเนื้อเด้งหวานฉ่ำมี station ซูชิด้วยหน้าตาคือน่าทานมากและไฮไลท์ของบุฟเฟ่นี้คือ
มี มา และ
station เทปันยากิ เชฟเขาทำกันแบบไฟลุกเสิร์ฟให้ทานกันแบบร้อนๆ
เสิร์ฟ ไง
นี่แค่แบบโซนเมนูไฮไลท์ก็ว่าคุ้มแล้วรายอาหารเขาเยอะมากบุฟเฟ่นานาชาติที่เสิร์ฟตั้งแต่อาหารไทยอาหารจีนและญี่ปุ่น
คือ เป็น อาหาร
และเขายังมีเมนูไฮไลท์ประจำวันด้วยนะลองมาทานวันเสาร์เขาเสิร์ฟขนมจีนพร้อมน้ำยาสามสไตล์ด้วย
นะ
เสิร์ฟแบบร้อนๆไม่ต้องกลัวอาหารเย็นเลยนอกจากนี้มีโซนรถเข็นตลาดไทย
นอก
เสิร์ฟกันให้ทานแบบไม่อั้น มาสามจ่ายสองแล้วอิ่มคุ้มแบบนี้คุ้มสุดในย่านสีลมแล้วแม่มากับเพื่อนหรือครอบครัวก็ฟินได้หมดของคาวหรือของหวานก็มีครบจบในนี้ผลไม้ขนมหวานจัดเต็มเขาทำมาแบบน่ารักน่ากินมากอะโซนขนมหวานมาก
คือ จะ จะ ผล เชฟ ชอบ
มีให้เราเลือกทานแบบเยอะเลยใครที่อยากได้เครื่องดื่มพิเศษฟรีง่ายมากแค่จองผ่านลิงก์ในแคปชั่นแจ้งโค้ดนี้ฟรีไปเลยเครื่องดื่มพิเศษหนึ่งแก้วต่อท่านสามจ่ายสองก็ว่าคุ้มแล้วยังได้ฟรีเครื่องดื่มพิเศษอีกบุฟเฟ่เขาเปิดให้บริการทุกวันเลยเมนูไฮไลท์ประจำวันด้วยจองรีบจองแล้วมาสัมผัสความอร่อยแบบพรีเมียมไปไหนไกลเลิกงานก็มาได้เลยห้องอาหารเดอะบาสเซอรี่อยู่ในโรงแรม
ส่วน ง่าย หรือ แล้ว สาม บุฟ มี รีบ ไม่ต้อง ที่ห้องอาหาร ตั้ง
Holiday Inn Bangkok สีลมบี
ใกล้
ที เอส เดินทางสะดวกเคยลองทานแล้วเม้นบอกกันหน่อย Let's go.
ใคร เลส